สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบอร์สุขูสุคนเนาะวาสซิยูในและกะตางประเทศยินดีตอนรับเข้าสู่ช่องตู้เด่นปั่นสุกอีกแล้วเมื่อนี้ตู้เด่นกับมาครับอ่าตู้ซิดสองคนนะพี่น้องเนาะอีกอ่าน้องตู้บี้แล้วกับตู้คำบอไดมาเพลินวาอ่าเมื่อนี้กับลุยกันสองคนทีมงานปั่นสุกเฮามาอัปเดตข่าวๆบ้านน้องน้ำพึ่งวันนเนาะหลังจากมีทาง เคสนี่ก็เป็นเคสของเอ้ยกึมเนาะเพิ่นทายไม่กะโดนเติบเลยแหละแต่ก็มีทางหลายช่องมันเข้ามามอบสิ่งของเป็นสิ่งเป็นของเป็นแนวอยู่แนวอยากมาให้น้องเพิ่นก็ดีใจน้ำนาะพี่น้องเนาะอันนี้ถ้าว่าบบมีเสาวกึมเพิ่นมาทายให้พี่ให้น้องได้เห็นน้องเพิ่นอาจจะบบมีคนหู้จักหลายปานีได้พี่น้องเลยอาจจะบ่อาจจะบบมีคนหู้จักอาจจะ เดี๋ยวนี้อาจจะยังบ่มี่อย่างเลยกกะกะแม่นเนาะเพราะว่าในตอนนี้ทางน้องเพิ่นกะขันห้องขันยังให้อ้ายเพิ่อนนั่นแหละมีรถมีรถถอกรถถีบอ่าแล้วก็มีท่อท้องท่อทัดมีตู้หยอกตู้เย็นมีหลายอย่างแลว้วพี่น้องเลยกาย้อนมาอ่าผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆช่องเพิ่อนอ่าซอยอยากซอยน้องอยากซอยเหลือน้งนนนองเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเพิ่น,อ,นอยากซอยน้องอ่าเพิ่อนอยากให้อ่าเห็นแล้วกับสงสารนะพี่น้องเลย อันนี้ทางทีมงานปันสุขก็ดีใจเนาะหรือว่าตู้เด่นแล้วก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นที่ว่าน้องเพิ่นมีโอกาสได้หบสินคลองจากผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่านนะพี่น้องเนาะอ่ะบอกว่าลายยายห้างพี่น้องเลยไปถามกันเลยไปถามน้องเพิ่นไปอัปเดตเรื่องความหวานไม่แน่เนาะกินข้าวกินน้ำนะบ๊อไปป่ายู่พี่น้องเลยเนาะเลยคนในน้งบริป่ายครับเพิ่นว่าเพิ่นนัดประมาณเดือนหนึ่งปุกน้องเมื่อเดือนนี้พูดแล้วเนี่ย อันนี้เฮากะมาเป็นรอบที่เท่าไหร่เลยเนองตุสิทสามรอบที่สามแมนเทือที่สามเนเาเนะบัดบัดเลื่อนน้องสมโอทางแรกประตูขา้าเข่าไปอีกนิดนึงข้าไปอีกบ่โดยไปซื้อไปอีกนิดนึงมันมีทางซอยเขายยาย่าอีกนิดนึงโดยอยู่อยู่บ้านเนาะนอนบ้าน่นงอยู่เพียงเยู่ย่านแมนเลย กำลังเห็นอย่างนี้นี่กำลังกินอย่างนี้เนาะเห็นหมกซาลีอยู่กับไฟเพิ่นอยู่กับเต้าเพิ่มบ่อยู่กับเอื่อยเพิ่นเอื่อยแค่แค่บ่สบายดีเอาเอื่อยจ้าบ่เอนเอะเอื่อยแค่แค่บ่ดีกว่าเอื่อยปอบเฮ้ยนิ่มสบายดีน้องลาตีเนาะหลายคนสบายดีน้องลาตีเนาะ กินเป็นบอ่อน,นี่ยูุจักบอ่อไหมยัง,ยงดีโลโบแม่นดีโดทีด่นี่นเขาเอิ้์ดเนี่ยนี่น้องลาตีแม่นเทอร์ดีโดแม่นเจเล่บ่อเขาเอิดเจเล่เจเล่ดีโดอันสี้ราคาถืกเนานะถืกกว่านี่ราคาแพงกว่าวนนะอันนี้เจเล่เองคือเป็นแบบมันมีใสมันมีใสมันเป็นวุ่นเนาะเป็นวุ่นเดียินในวอรมารซาลีนะเรากินได้บ่ เท้าเย่านหนบอเท้าอะไรยังย่านพอดีบ่บ่บ่เท้าไหนเนาะเมื่อวานนี้เราเคยเห็นกันเนาะเมื่อวานนี้มาบ่มาข่อยอ่าทางทางเอ้ยทางเสากึมเพิ่นพาไปกินหมูกระทะเมื่อวานนี้แม่นแต่ว่าไปแล้วห้ามมันปิดเอาบ่อีกล้วโอ้ห้านมันปิดไปแล้วไปห้ามน้องนาตีก็ไปน้ำบ่นอกไปอ๋อ เงเไปาตังมาตั้งเนเดินะจ้านั่งนำนองเหมือนบ้าเป็นยังไรเมื hmm ่อวานนี <h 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 ่คือว่าเจ้าได้ยังจ้ได้ยังเมื่อวานนี่ล้วบาวเห็นทอทาดกับตู้เย็นปลาโตเบ่งบั่อคืนบ้ามื่อคืนนี่เบ่งอยู่บ้ฮะยังโมแล้ว อันนี้เาก็ดีใจน้ำน้องพนนองตวซิดเนาะเราก็เชะบานนิด่อยน้องนาตีจะไปใช่ได้นังน้ำกันได้ยนก่อนไไอตั้งกล้องมาบบปเลยนั่งน้ำกันสามเลยเนาะจะนั่งน้องพนธีพนิญาข่อยปอันนี้ก่อนขายาดนะน้อขอยาดให้เห็นิ เจ้าหักไปเด้อคำโตกเด้อเดี๋ยวจะหักดอกนี่มือจับไปเลยทำมีบะหม่าบ้างไหมนี่ยำบะหม่านะไปใช้กินนี่มาหาขึ้นบุนเล่นไผนะไปกินเฟอร์บ่ไปเอาเนื้กินกันลุงอันนี้กินเลยถามเขากินนี่คือว่าอันเวลาตีเพฝนพาดไปกินข้าวเปียก ตู้จะเปิดแฟดได้หามอดไหมหามอดกันซะเฉพาะพอนางนาตีแล้วจะอย่างลูกนีแล้วตาแล้วขอโทษนะโดยโดยบบท่วงอีกนะบ่ท่วงคือคือบ่ท่วงไงยันเป็นโท่ศัพบอบ่บ่ได้เป็นด่กลงลงเปิดแฟดเบิ่งสวยไงนี่เบิ้งเอาดีๆอยู่คอนี่นี่ต้องใส่ยาวลงมาแบบนี้ ก็ใซื้อให้นี่นะฮะอันนนาาวะเอื้อเอื้อยเอื้อยเอื้อยเพันซื้อให้เอื้อยเอื้อยลูกลูกป่าบ่อ้หลูกป่าเพันลูกป่าเพันเนาะสมักไส่แบบไส้อยใส้ยังบ่แบบเป็นเงินได้หมักอยู่บ่บหมักได้เป็นสีเงินอันนี้สีขาวๆนี่นี่นี่แบบเอื้อย์ลาตีนี่แบบเ้อย์ลาตีดีด้ให้น้องพันลัง S <S งามเลยบวมัากบวมบวมมากมวกไปได้撒บัม,บม,บม,มเป็นชายไปได้เื่อไปถึกเลขเด้าไปถึกเลขไปซื้อใ <c oughs> มาา่เป็นชายไปได้จะบวม <c oughs> นั่งค้นอ,อยู่เลยนั่งบมตัวนี้เป็นคนไดเลน้องตีว่าน้อตีนานี่แปลว่านาท้าม คิดก่อนแม่นแต่ว่าบ่แม่นว่าผู้หญิงผู้ชายก็แบบนี้แม่ทุกคนอ๋อแต่ว่าถ้าอันบ่แม่นเพิ่นก็สิบ่ตอบบ่แม่นบ่มักนี่บ่ตอบบ่ปาบ่เว้าเนาะก็คือว่าเงียบไปเลย้าเรื่องจริงก็เว้าน้องเเป็นคนที่คิดก่อนเว้าก็ดีคือกันเนาะเล็กน้อยลาเอิ้นเนาะคิดก่อนจังเว้าบ่คือเฮาเนาะเว้าได้จังซี่ มากินน้ำกันกินเนี่ยกินน้ำกันกินน้ำกันข่อยยังไม่ได้กินเพราะเขา่าเออคนมาหาจันแซ่บเลยเนาะแซ่บอยู่ปัตเตอรีไป่ชื่อไห่เอลัตตี้แบตชื่อไนรีบ้านอีปัปนให้เอลัตตีกินน้ำถูกป่ะนะโอ้ยปันได้เลยแบบนึงแบบนี้แหละคือว่าอันนี้คือบ่ปันบ่ปันร่อยเลยปันบ่ปันปันบ่หรือบ่ปัน วราเก็บว้กินเองเก็บว้กินเองบ่หม้อตอบชนีดก็ขึ้นอันนี้เนอะเคิอนบ่เรืะได้เคิือายไว้สองคนสองคนอายเพ้ายเพอายเพก่อนกันวกนี้โอ้สายตา้าใจแล้วย่านอยู่เจ้แก่ะบ้หนวดมันคือแต่งตัวบ่คือจนเปนไเมื่อี้นนี้ครักัธรรมดาเมื่อนี้มาย่างไนก็ย่านตลอดเลยดูซิเด้ ย่านิคอยพูย่านิเราอย่างนี้แหละญานย่านิมอกว่าเราบอกว่าเราโตใหญ่บ่บ่บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกย่านิกำค้างพ่นดีเมื่อนักค้างเราแหลมพูดขอยช้ได้ตัดถิ่มแหละตัดค่ะพอจะหาเงินไปตัดถิ่มก่อนเนาะน้องละตีเนาะน้องมาหาน้องยำไหนกับ่านตลอดบ่ได้น้องละตีมาแต่จังโม่ใส่มาเสร็จโม่ไปแล้วเสร็จก็โม่เนาน้องละตีเลื่อนอยู่ทางไหน อยู่บ้านปลาไพโรอบแต่ว่าขึ้นกับกานรนองน้ำาโอ้ปลาไพโรอบเบื้องนี่บออยู่เบื้องที่ไหนบอมันอยู่ในอยู่ในจ<ะ>ัดจะเป็นบ่เคยเข้าไปาายั้เคื่อได้ค่อยเคยเข่าไปอยู่แต่ค่อยเข้าไปฮอดแอนบอลนองอันนี้นองรตีอันอันเบีอนอันมีส่วนอันนี้น้องเข้าไปน้องขันกับเพื่อนโดยข่อยเคยเข้าไปติดน้องเพื่อนเดือดเป็นกวงแลอยู่หันเนาะเข่าไปที่อยูข่ขวมมือดอกส่วน ส่วนดด้วดยข้าหลังนึงนะกายเข้าไปอีกบ่อเฮือนจ้ะนะกายเข้าไปในใน,นหนึ่งในในหนึ่งเนาะแต่ว่ามันจะอยู่ทางโค้งในหนึ่งเลนะย<อ>แต่อ้ายกับบ่อบ่อเคยเข้าไปทุกครับอันตู้ตู้ซีดข่อยบ่อเคยเข้าไปได้ทางนั้น,นบ่อเมนบ่อเคยเข้าไปใกล้อยู่เนะาะกับบ่อได้ใกล้แต่ว่าเอาบ่อเคยเข้าไปได้แต่ว่าสิใกล้กับน้องอทยเนาะ คนละเบื้องคนละเบื้องใกล้กันใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้โอใกล้กว่านี้เนาะไก่เติบได้หนิพ่อแต่ละคนสิมาหาเจ้านี่เผด็งแพงเจ้าเดิมเจ้าประยันเดิมมันมีแต่เอาแนวดีๆมาให้มาให้กำลังใจพ่อพี่บ๊อบเอาประยันเดิมอนี่แหละอ่า ย่านนี่เสียใจเได้คำว่าย่านนี่เตืนใจเสียใจเขาบอกขา่ได้กินมหามหานี่เจ้ากินหล่าเขาเน<ล>ี่ยมันกินนี่คือกันเลยเนาะเอ้ยมิยังอกกินมือนีเห็นในกินในรึเห็น,หน,นเป็นอยู่บปเห็นยังแน่เป็นเห็ดกินก็รึไม่ฟังเลยต้มไข่กันยังดีไปเห็นว่าต้มไข่เห็นเจียวไข่กับเป็น มีอยู่บ่เด็นี่อยู่หลังตู้อยากเข่าเลยี่อันนี้เนี่ยพออดีเนียนี่อยากเข่าเลยี่เข่าบ่มีเจ้าไ้หนึ่งบ่อจ้ะฮะมาดิมาเข่าคือบ่ม้าลูกลืมบ่อดีกว่าไหนเลยฮะเป็นนอนเห็นป้าเด็กคือเราบม่ได้มา บาได้มาเดียเจ้าจะกินทั้งชาบัตตานีตอนเวรนปัตอเวนีตอนเทียกินแบบไหนกินน้ำป้าบอไปกินเพื่อนป้าสิบอ้ะว่าไปกินข้าวประหยากกินมีอินเทอร์ไปนั่นบอซื้อกินมากินซื้อของกินมากินกับข้าวอยู่เพื่อนแบบนี้บอน้องละดี

ไปทางออกทางออกคุณ่านข้าวอย่างง่เห็นบ่โอ้ย้ยหมองเน้หมองเฮาซีเรียวไปที่เน่มันมีป้ายเี่ท่านใครคงกินบ่คก่ไาวนไปชื่อเจ้าคิวทิไปเองเลยบเถาทิปกันสีบัวนั่นบ่เถาทชื่อไ่บ่ะดว่าตั้งแต่สอขึ้นชื่อไ้ ตั้งแต่สกคึมซื้อให้เนาะโดนเติบแล้วบอตุสิบเสกคึมมาอีกโดนเนาะเติบเสกคึมเขามากเล็กเนาะจ้างงันบพมีบอกน้องพมีเขามาเนาะโดยจ้างหลายคนมาเนาะเต่ว่ามาก่อรมูอสกคึมเขามาเนาะเขามาไดแต่จัางบ่าน้องพมีน้องพมีจะมาเห็ดให้เป็มจะแซ่ขึ้นมาอีกเนาะน้องเป็นจังหลายๆ จังได้หลายอย่างเขามากนี่ก็คือว่าเนาะถ้าว่าบ่มี่เสาคืมเขามากก้อนมาเห็นก่อนกัน้องเพิ่นก็คือสิบ่มีบป่านี้ได้เนาะเพราะอ่ากาถ้าว่าหลายคนซอยโดยหลายคนซอยกันอ่าเอามาผู้เลนิกโคลนอยมันก็เัอรวบรวมกันมันก็มีขึ้นมาเนี่ยไปเนี่ยไปย่านันบ่ยาย่านโพซิตเจ้าแดงอ่ะก็จะเอาเมื่อเป็นลูกเลยเนาะเอาเมื่อเป็นลูกเลยเนาะเอาวะ เพื่อนข่อยมีหมาน่อยหลายโตมีแนว้อลินแน่ยังลายสมอนญาตเจ้าเอิร์ดเ้าคึมเคยพาเมือบ่เพื่อนน่ะแว่บ่เห็นอยู่บ่หมาข่อยเห็นบ่เบจ้าเมือแวเพื่อนนะเพื่อนเับาคึมน่ะข่อยอยู่นันแล้วบ่กับอยู่หันแล้วเห็นอยู่บ่แหละ สู้ออกสู้ออกแ่ละน้อยยาดแหงเยอางับเอาห่างเลยบนี้เนาะมันต้องไอเดียพัดจนตอบน้อประทัดเนาะไวขนาดเลยหมอขี้ด้อนาดจงอยยปรทัดให้ไปจากเชือดน้องตีเคยไปว่าหาไอเดียเคยไปขวากไกจะอำนี่ไปเนาะงับออกงับออกงับไปเนาะงับไปเนาะงับเขาหยานบ่ Icana, แบบเป็นไดคนบ่คนเขามาหาหลายๆให้งานเนีายหงายหงายเรนจำสื่อได้ว่าทุกคนจำได้เนาะทวนไหมยื้ทวนไหมบ่แน่นี่ครับคือผู้หญิงอยู่คนจะจะบ่ญญาโดยน้องรัดตีหรือว่าสาวคืมสาวคืมเนาะวาสึมนี่กกอด้ันกอดกันเลยมือนันน่ะก่อนสีเมื่อกอดกันเรียบร้อยเอาผู้ชายแต่ผู้หญิงมันก็ต่างกันเนาะโดยผู้ชายผู้ชายคือกันกัน อีกแบบนึงอีกแบบนึงแล้วอ่ามันจะสีสนิทกันนี่เลยความสนิทโด้วยกำเริ่มใหญ่แน่เด้ใหญ่กระอายแล้วบัติครับอายพามีเพิ่นกระอายที่บอดกำวาอยู่กับ่เป็นใหญ่กำวาอยู่แต่ว่าจะเลื่องกลัวนะอืมแม่นจะเลื่องกลัวแต่กับ่นสิไว้ใจกลัว้หญิงนะเนาะน้องลาตีจังซี่มากับน้องอีกเนาะมากับอ่าน้องสาวน้องยังก็มีอ่าผู้หญิงไปนํากันเขาก็บ่ย่านเรื่องมันน่องเพิ่นก็บ่ย่าน ถ้าบางเรื่องนี่เพื่อนสิบูกาบอกบอกขัทายมีวาป็นกชนิดนีกะว่าอยู่เจบแนวเพื่อนียังว่าออกมามามื่อานเาน้ำเลยเมื่อก่อนยังว่าน้ำอยู่เมื่อนี้เ่าไม่ต้กินมักซารีอย่างเดียวมีแต่มีแต่ถอยห้างถอยห้างตลอดถอยห้างออกเลยเบิ้จไปยัำออกย้ำม่พี่ะ ว่าขท่ออกมานั่งยุบไปแต่อย่างเดียมเ้ยนี่ยมงยังเจ้า่านคอยวชหาเจ้าข่มขู่มือเลยเนาะห้องห้องเฟิงกะกันชีเลี่ยนเนาะต้องนาทีเนาะเิมือหนีก็มีสางมเพิ่มอเอคนละอ๋อว่านี่เพดเพียเพลเพียนะ แม่โอ้สร้างเฮ็ดผู้เดียวเลยเลยเพิ่นเมาบ่น้องรตีหรือว่าเฮาจ้างเพิ่นเป็นมือถ้าใหงพามีเพิ่นจ้างนี้แบบไล่รวมเรียบร้อยจังจ่ายมาเดียวบแต่ว่าชวนนี้เป็นของน้องพามีเขาจ่ายจานแล้วเลยประตูอประตูก็เปลี่ยนใหม่บ่เลยบ่ประตูทางเข้าประตูบงเอี่ยมแหมงแอ่็สิเปลี่ยนเบิดนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพราะฉันเป็น ไม่ไปนี่ได้พี่น้องเป็นสังกะสีเนาะสังกะสีเนาะสังกะีก็เอาซื้อเอาเอาเอาเสื้อบ่อยละเอาเสื้อก็เอาซื้อบปลุกมันล็อกได้อยู่บ่ประตูนะประตูเก่าเจ้านะล็อกได้อยู่บ่ประตูเก่าเจ้ามันล็อกได้อยู่บอประตูเอี้ยมหล็อกม่ได้ประตูเอี้ยมนะหลอกมาได้ประตูอันใหญ่ยังได้ใช่หลอกได้ล็อกได้แต่ว่ากับสังกะสีคือกันเนาะ ตองอียมั็ลอกบ่าได้ดีได้ดีเนาะหลายๆคนมาท่านนี่เนาะน้องราตีเพราะว่าเขาชื่นมว่าน้องคนใหญ่ใหนคำน้องระตีเอาความปลอดภัยนี่อันตรายเลยแหละอันตรายเนาะจ้าําอยู่ตอกซอกซอยแบบนี้อาบ่อยากเชื่อเนาะโดยนโดนขึ้นเขาลักเครื่องก็ชื่อกับไข้หรือเปล่าเขื่อมาาไปเป็นเห็นชาวรถ ไยเข้าไปโอ้ยเรื่องบรีบัวให้กับนี่เนยเนาะดีที่วันยังมาทันบัดไอ้นี่ออกแล้วไอ้เจ้าออกไปได้เศ้าคุณบ่โอ้น้องรตีมาทันบ่บทันทันเนาะใส่เศร้าเลยไปไป่เศาไปเื่อเข้ามาใกล้ได้อะไเงยโนแล้วแล้วไปเกลือไก่เลี่ยงไก่ตีบ่เลือไก่กดพัก พักฮดกุกไม่โบคันว่าคนาัคนว่าไก่ตีนะแมนแทสขันมาเลี้ยงไกต่ตีต้องตื่นแต่เศร้าตื่นแต่เศร้าเนาะเพราะว่าเขา,าเสิาาไปเสร็จเขาสิไปเสร็จน้าม,มันแล้วเขากับอ่าไปตากแดดไปเกลือ,ออีกเนาะอ่าเขามีลายโตัวให้บบท่านเพราะ <laughs> ว่ไอ้เคยเลี้ยงไก่ตีนะคันว่าเพื่อนหับจ้างน่ะเลี้ยงนี่ขันคันเลี้ยงขันเลียเ้ยงเก่งกันได้เงินหลายได้เป็นห้องมือดีกันเลี้ยงเก่งกันได้เงินเคยเคยมาท่านอ <laughs> ยู่ปอ เนได้หนึ่งแบบมาจิงเผาได้หนึ่งแล้วก็ไปอีกมาว่าต่วดนด้วยนี่คือยามแรงต่ว่ายามแรงนี่ตะว่ายามแรงนี่อ่าน้องพันมาแล้วว่าน่องลาตีอย่ในสิจังไรกลับบ้านจังไรเมื่อฐาน้องพ่นมาก่อนบ่ทำไรจำเป็นเาเบี้ยเขาน้อโดยอ๋อน่องลาตีพ่น้าคือเข้ามาแหละปเนาะคือเข้ามาแหละ แต่ว่าอันนี้จะดีนั่นหนึ่งได้คือน้องรตีเป็นผู้หญิงหนีมาจังได้สอนน้องเกี่ยวกับผู้หญิงคือกันเลยผู้หญิงมันยากผู้ยิงคือกันเอาผู้ชายบางเรื่องบางเรื่องเขาเข่าไม่ได้เทิงไดมันบ่เทิงแล้วเาูุ่นแม่นเอาบุ้งแล้วขั้นบางเรื่องเขาชีบบอกมันกะบอกไ่้ได้แม <Rat. S 2> ่นมันผู้หญิงคือกันจังบอกกันได้แม่นบอกนอ้องนาะอ่าอันบอกคือผู้ชายกับผู้ชาย กินอย่างเดียวเลยกินอย่างเดียวนะบสษน้ำแข็งสัมภาษณ์สัมภาษณ์น,น,น้องนะตีมือนึแน่ดีใจอยู่บ่คอยมาหาหาวัดีใจอยู่บอสมวนสมวนอยู่บ่เมื่อวานนี้เจ้าเจ้าไป,ไปกินเจ้าได้ไปกินเข่าอยู่ทางนอกมวนอยูบ่บ่อยากไปอีกบอขึ้นนังขึ้น คือยังให้คาตอบบ่ได้ใช่ไหมแต่ว่าม้วนแต่ว่าอยากไปว่าจะให้คาตอบบ่ได้แซ่บอยู่แล้วเขาไปเมื่อวานนี่เนาะหลายครับไปกินเนื้อภาษาแซ่บว่าใซ่ว่าปิดปิดแต่ว่ากลับไปกินนั่นห่านอาหารตามสซ่างฮะอาหารตามสซ่างไปกินยังปิดเลยจะไปกินยังพัดมีเต็มจานมักมายกินม,มูมดก็แค่นี้มนญญเม,มนกินน้ำกัน เนอเข้มได้เนาะสร้างมือยี่บ้านฮะมาดิเข้มอะไราเข้มแค่เพียวหยอกคนซื้อไปซื้บ๊ไปเลยลาตีสตกตียางแล้วเนาะมึงทั้งนี้สตกเลยทั้งนี้ผู้ห้างมักลายนีเนาะอาบน้ำอาบนอาบเองบอสรงหัวสร้างอย่างเด้อน้องะตีแนะนำเนาะ ยันเิืนนี่เห่าทั้นี่แล่นนี่คือน้องไอเดียตอนนั้นป้อเฮาเต็มบัดหัวมีบอนโอ้ไอเดียทำนี่แล้นนี่ทำนี่กันทำนี่เลยน้องไอเดียนะเข่าโดยอ่าต่ว่ปเข้าเรียนชาหนึ่เปนออกคนข้างนิกโดยเข้าขออกงอถ้าทำนี่แล้น้องไอเดียทำไนแล้เพราะว่าอยู่ดิ้นกิ้งบัวกันทิ้งแ้วเฮาเต็มเลยครับอีกอย่างยัน ยันน้องเพิ่นไม่ได้สูบไปริ้นกับหมู่กับคูเนาะคือคือบม่เคยเห็นเนาะอยู่เฮื่อนอย่างเดียวเนาะแต่อ้ายมาสามเที่ยนก็บม่ค่อยเห็นคือน้องไอเดียเนี่ยโอ้ยหมู่มาเฮือนเต็มเพื่อนเพื่อกับไปเอินเอาอยู่เฮือนหมู่ดยูทำแบบเข้าไปสัมผัสนี่มาย้ำใดกะเห็นนั่งอยู่ตืออย่างของมอกอยู่เลยบูไปใช้เนาะบัดผู้เบาของเบาเลยบ้านเดี๋ยวบัดยันผู้เบาดิ้ก จัดบัฮันบัฮันเนาะบัวันเาเล่นหน่อยแล้วเนี่ยมัยัอย่าบก็ตัว่ายนี่ก็เอาองข่าไ่ะซีองตู้ซิปปันซุกอ่นเปิดชิดเลยตู้ซิบกินชุกเป็นตู้ซิปตู้ซิปกินซุกเลยเนาะโออันนี้ห้เปิดด้นบ่เปิดเลยบ่เปิดแล้วยันบ่บ่ได้ซะบ่ได้ยังคืดก่อนเนาะมันเป็นน้บ่ได้เรยังยังบ่ไดดีบ่ไดหรือว่าบ่บ่ได้านะหัืว่า แต่ว่าบเราเพิ่งยิ้มใส่แล้วเพิ่นมีความสุขนะเนาะเวลาเขาถามเขาอย่างแต่ว่าบทต๊อกเขายิ้มเอานะยิ้มเอาเอาใบหน้าก็มันใยิ้มซื่อสารเอาะซื่อสารก็กินนี่แหมกินเรากินได้นี่กนี่ความสุขเลยมาหยอกได้ไยมมาหยอกเนาะจั่งนาทีอ่ะตัวซาอี้หยอกว่าเขาเดียวนึ่็ไว้ยเนาี่สิบเนาะเอาบอกว่ามันขอยดีเมื่อได้แด้นี้เนาะ อยากกินยังกูบอสแไหนชื่อมะบอกแม่บอกพอจไหมบอกพอซิไมยังยังบอยาะฉันเอาเมือบีงบอยากแสดงว่าบอยาหมาบอยาหมาน่หให้มาบอเออให้มาโอ้ยมีแหงเลยมีแห้งได้ไตอบ่าบ่มา่เแล้ว อุตส่าห์บริกินเขากินน้าแต่เศ้าเลยนคือคือโจแห้งอะไเด้กระเพียกสวยนึ่งใช้รูกจะเยนะิห้านดูอยังบริกินข่าอะยู่ในบ้านองนี่บหอทางไใยู้เนาะยันว่าผนชีรดออกไปทางงเนาะย่านเด้ลดหลายเมนรดหลายได้ทาง เที่ยวเลยเสร็จเะเจ้าบัดรบัตเบิ้งเบิ้องคอยถามเจ้าหุ่นจักบ่่น้องสมโภอาอยู่บ้านนี่ได้เมนบ่โดยเมนผู้ผู้อันเรานั่งรถเข็นตั้งแต่เกิดนะหุ่นจักบ่่คือสมโภหรอเปล่าน้องสมน้องสมโดยน้องสมเราอยู่กับแม่เราเพเคยเห็นบ่่เคนเราทางไหนทางวัดบ่่โดยเข้าไปทางวัดแต่ก็มีซอยให้ดู แต่ทั้งวัดนี่เราผิดการตั้งแต่เกิดนั่งเลาะเลาะเต็มแม่เราหนุเราเรียบหูจักอยู่บ่บุกเคยเห็นบ่นั่นแล้วยันเมนพราะนั่นแล้วเนาะยันเมนพราะนั่นแหละยันเพิ่นโมฮู้เด้ยันโมฮู้ซื่อนะจ้าเห็นอยู่ใชเพราะว่บขวบจะไปหาเราเนี่ยเราจะไปซ่วยเราคือการเดียวกับเจ้าโดยซ่วย thang đấy cho hiện nào Ừ không? có chị bỏ thang đây không? Thang dù lo thang đấy à này Ừm Mẹ ơn thang đều ừ. Thang Thang cho bao Rồi mẹ không ฮิ้วเข่าเหรอน้าพันธ์นพันธ์กินมั้ยน้ำอเยจะไปเบิ้งกอนได้เถิดเด้อนี่เนี่ยิผมเอาปยักอันนี้มาซาลีมาเจ้าอิ่มแล้ววาไม่พ่อจ้ากินน้ำเน้ยมัซาลีนะยาดักไปกินเอาอยู่นอกก็ได้ คำตอบว่ามาอีกให้มาอีกเนาะชื่นใจแล้วสำนีกโดนเติมว่าหาอีกเพราว่าเน็ตอยากซ่าไงนะเน็ตอยากซ่าแต่ว่าสัญญาณกแบบชักมเนลักยังแบบเน็ตอยากเบิดนยอยากเบิตเนเนาะต้องเพื่อเพื่อขึ้นก๊กไม่หาสัญญาณเยคันดาเมน็ตนะเบิงคอจับคนไดับอนี้เด้อใทยมาเนาะไอ้ยังเบร์มีรจักไปเรียกบอกมีแต่มูกคับ เอาใส่ไปน้ำมูเนาะหรืออยากให้อายได้รถจักรหรือบ่เอยาขิมปักรถบนาะไวแท้บ่คือว่านั่นแหละมันคือมันกะยากเนาะขันไปมาใส่มาใส่กันยากลำบากแม่บ่งมีรถมีลาสบายดีก้อนบ่เนี้พอจะไปเรี่อยดลสบายดีหลายคนเรือสบายดีหรือสบายดีน้องนาตีสำหรับคลิปนี้กันตุเด่นพันสุกกัน ขอลาพีละาน้องไว้เพียงสานีเนาะโอกาสนะพ่อันใหม่พี่น้องเลยเบิ่งแล้วกาให้ขัมโคษณาได้พี่น้องเด้ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณกับคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกําลังใจให้ตูเด่นบรรทุกเหตุคลิปต่อๆไปสําหรับคลิปนี้แล้วกาสิขอลาพีลาน้องไว้เพียงสานี่ก้าขัว่าสบายดี